เซ็ตอาการหนักล่าสุดร่วง ยี่สิบเจ็ด จุด ปิดต่ำที่สุดในรอบ ห้า เดือน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ กลับมาพบกับ เค เอส สรุปภาวะตลาดประจำเย็นวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ก็ต้องบอกว่าภาพรวมการลงทุนในวันนี้ดูไม่สู้ดีเอาซะเลยนะครับ เพราะว่า เซ็ต Index ปรับตัวลดลงไปค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ร่วงหนักถึง ยี่สิบเจ็ด จุดนะครับ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย อ่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จุดนะครับ ถือว่าเป็นระดับราคาปิดนะฮะ ต่ำที่สุดในรอบเกือบ ห้า เดือนนะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้หนาแน่นพอสมควรนะครับ เจ็ดจุดเก้า หมื่นล้านบาทนะครับ แต่ว่านักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิออกไปอีกนะครับ วันนี้ขายอีก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ สาเหตุหลักที่ทำให้ดัชนียังอยู่ในแดนลบนะฮะ ก็คงจะหนีไม่พ้นวิกฤตแบงก์รัน วิกฤตปัญหาสภาพคล่องของสถาบันการเงินในสหรัฐอเมริกานะครับ โดยเฉพาะการล่มสลายของ Silicon Valley Bank นะครับ ธนาคารที่เน้นปล่อยสินเชื่อให้กับบรรดาสตาร์ทอัพในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ สถานการณ์ดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับ ในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้นะครับ หลังจากที่หน่วยงานของภาครัฐในสหรัฐอเมริกาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดนะครับ หรือแม้กระทั่งสถาบันค้ำประกันเงินฝากนะครับ ก็คือ เอฟ ดี ไอ ซี นะครับ ออกมาแถลงข่าวร่วมกันนะครับ ว่าจะเข้าไปค้ำประกันนะฮะ เงินฝากทั้งหมดของ เอส วี บี นะครับ พูดง่ายๆก็คือผู้ฝากเงินใน เอส วี บี เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเข้าถึงเงินฝากของตัวเองเนี่ยได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็สามารถถอนเงินออกมาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ดูเหมือนจะทำให้ตลาดเนี่ยคลายความวิตกกังวลไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าการคลายความวิตกกังวลดังกล่าวเนี่ยมันผ่านไปได้แค่ครึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ ปรากฏว่าเปิดตลาดภาคบ่ายนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นในยุโรปนะฮะกลับมาร่วงแรงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บรรดาหุ้นธนาคารในยุโรปเนี่ยก็ถูกเทขายออกมานะครับ เนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลนะครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับ เอส วี บี เนี่ยนะครับ มันอาจจะลุกลามนะครับ ไปยังสถาบันการเงินอื่นๆนะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนยังตื่นตระหนกและเทขายหุ้นออกมานะครับ และล่าสุดเองนะครับ ก่อนที่บ้านเราจะปิดตลาดนะครับ ก็มีรายงานออกมานะครับ ว่าหุ้น First Republic Bank นะครับซึ่งมีขนาด Size Asset เนี่ยครับใกล้เคียงกันกับ Silicon Valley เนี่ยนะครับปรากฏว่าราคาในช่วง Pre-Market เนี่ยนะครับปรับตัวลดลงไปแล้วถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงใหม่นะครับที่เข้ามาก่อนที่ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับจะเปิดทำการในช่วงเย็นวันนี้นะครับอันนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะต้องติดตามกันดูนะครับว่าสถานการณ์ของ First Republic Bank เนี่ยนะครับจะซ้ำรอยกับ เอส วี บี Silicon Valley ที่เกิดขึ้นหรือไม่ถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้ยังซ้ำรอยกันอีกนะครับก็ พูดได้คำเดียวครับว่า Set Index ที่ปรับตัวลดลงนี้ยังไม่ใช่จุดต่ำสุดนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกายังมีอะไรให้เราต้องติดตามกันอีกเป็นซีรีส์ภาคยาวแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณนี้ก่อนนะครับพบกันได้ครั้งในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ